สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าล่ะจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้อง เรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องโตเกียวเด้อพี่น้อง รายการแรกอันรถสีเหลืองเพิ่นพี่น้องจ้า บอสบิ๊กลาวก็โพสต์ในเฟซส่วนตัวลาวแบบนี้ล่ะจ้า พี่น้องจ้า ป๊าด 2 ชั่วโมง 500,000 วิวกับรายการรถสีเหลือง บอกเลย EP 2 คนนี้อึ้งแน่ๆ ซั่น ลาวบอกว่า ป๊าด พี่น้องสะออนเนาะ แค่ 2 ชั่วโมงตอนลาวโพสต์นะพี่น้องจ้า ได้ยอดวิว 500,000 แล้ว ป๊าด สุดยอดมากพี่น้อง อันบอสบิ๊กกับน้องโตเกียวพี่น้อง น้องโตเกียวน่ารักมากค่ะ FC หลายๆ ท่านกำลังไหลเข้ามา แสดงความคิดเห็นนำเนาะจ้ะเนาะ ท่านนี้ก็ว่า คนที่สองต้องเป็นเจ๊ตะแน่แล้วเลย ซั่นว่า EP 2 น้องนาริตะเลยค่ะ คนสำคัญของเราก่อนค่ะ ซั่นนี่ก็ว่า บอสนุชอินฟลูที่ดังที่สุด กุมหัวใจ FC ได้มากที่สุดในตอนนี้ ขอให้มา EP 2 หรือ 3 4 5 ก็ได้นะคะ ซั่น FC เพิ่นนั่นเนาะพี่น้องจ้า อีกท่านนี้ก็ว่า EP 2 ต้องเอาตัวเจ้าของนำโชคมาแน่นอน คือนาริตะโตเกียว แม่นพี่น้องจ้า ลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง โปรเจกต์มากมายและปังทุกอย่างเลิศที่สุดค่ะ หยิบจับอะไรก็ปังไปหมด เก่งจริงๆ บอสบิ๊ก แม่นพี่น้องจ้า EP แรกเป็นเด็กแล้ว EP ต่อไปต้องเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ไม่งั้นมันจะก่อยค่ะ เพราะว่าคนคาดเดาได้ แม่นพี่น้องจ้า เฮาก็บ่รู้เนาะ อันรอติดตามเด้อพี่น้อง EP 2 สิแม่นผู้ใดก็รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ EP 2 ต้องนาริตะแน่ๆ เลย ทายถูกแน่แท้ FC เพิ่นก็ลุ้นเนาะพี่น้องว่าสิเป็นไผ เพราะบอสลาวว่าให้ลุ้นว่า FC ที่ EP ที่ 2 จะเป็นใคร EP แรกเป็นน้องโตเกียวเนาะพี่น้องจ้า แขกรับเชิญกะซุปตาร์โพดเนาะ จะไม่ให้ยอดวิวเยอะได้ไง น่าฮักแฮง แม่นพี่น้องจ้า น้องโตเกียว โอ้ย เป็นตาฮักคักพี่น้อง แม่นอีหลีนั่นล่ะ เก่งมากน้องบิ๊ก ปังๆ รวยๆ ขึ้นไปหน้าเด้อ ร้อยล้านพันล้านจ้า ออนซอนสมองมีหยังใหม่ๆ มาให้ติดตามตลอดจ้า แม่นพี่น้องจ้า ลาวเก่งคักบอสบิ๊กพี่น้อง ปังมากค่ะบอส รอบที่ 2 ขอเป็นน้องนาริตะได้ไหมคะ รักที่สุดค่ะ เปิดตัวแขกรับเชิญคนแรกน้องโตเกียวก็ถล่มทลายเลย น่ารักมากค่ะ น่าดู ชอบมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า คนดี คนเก่ง คนขยัน คนซื่อสัตย์ ทุกๆ คนทั่วโลกพร้อมสนับสนุนครับน้องบิ๊ก รอชมน้องนาริตะนะคะพ่อบิ๊ก อยากให้น้องมานั่งคุยกับพ่อบิ๊กค่ะ คิดถึงน้องและคงดีใจมากที่ได้มานั่งรถกับพ่อค่ะ แม่นพี่น้องจ้า รถก็งามงาม น้องนาริตะมาก็สิเว้ากับพ่อ น้องนาริตะเว้าเก่งพี่น้อง น้องโตเกียวก็เป็นตาฮักหลายพี่น้อง ดีใจนำบอสบิ๊กเด้อ เฮ็ดหยังก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you.